สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำหลักการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ไว้ใช้งานสักหนึ่งเครื่อง แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อสเปคแบบไหนถึงจะเหมาะกับการใช้งานของเรา และคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปได้มากที่สุดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของการใช้งานเลย นั่นก็คือโปรเจคเตอร์ของ Epson รุ่น EB-E01 เป็นโปรเจคเตอร์ความละเอียดระดับ XGA 1024 คูณ 768 ให้ความสว่างของแสงสีและแสงสีขาว สูงถึง 3,300 ลูเมนนั่นเองครับ ทำให้การนำเสนองานออกมาได้สีสันสดใสสวยงาม สมจริง และที่สำคัญสู้แสงได้ด้วย สำหรับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ จะรองรับในการเชื่อมต่อทั้งหมด 3 ช่อง มี 1 HDMI 2 VGA 3 USB Type B สามารถเลือกเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อายุการใช้งานของหลอดไฟจะอยู่ได้ยาวนานถึง 12,000 ชั่วโมงในโหมดประหยัดไฟหรือ Eco Mode นั่นเองครับ ส่วนการรับประกันสินค้าเราจะรับประกันตัวเครื่องให้ 2 ปีเต็ม หลอดไฟ 1 ปี หรือ 1,000 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ประสิทธิภาพในการฉายภาพออกมาสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตามสเปคเขาจะเขียนไว้บอกว่า รุ่นนี้รองรับภาพได้ใหญ่สุดขนาดถึง 200 นิ้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับผมนะ บอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพที่ดีที่สุดควรจะฉายจอไม่เกิน 100 นิ้วเท่านั้นนะครับ จะให้ประสิทธิภาพของภาพที่ออกมาสวยสด ภาพไม่แตก รุ่นนี้นะครับสามารถปรับโหมด Keystone ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน รวมไปถึงการปรับโหมด Quick Corner ดึงมุมเข้าหากันได้ 4 มุมนะครับ ไม่ว่าจะวางตำแหน่งโปรเจคเตอร์ไว้มุมไหนของห้องก็ตาม จะมุมซ้ายของจอมุมขวาของจอ ก็สามารถปรับ adjust ด้วยรีโมทง่ายดายใช้งานง่ายครับ ในราคาที่ย่อมเยา ขอสรุปสั้นๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ไว้ใช้งานในส่วนของนำเสนองาน รูปภาพ PowerPoint เน้นตัวหนังสือขนาดใหญ่ขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ